แล้วก็
ครับ
มีหอม
ครับครับ
บางครั้งก็ไม่ทักทาย
ครับครับเพราะว่าบางทีเด็กเขาใหม่เราไม่รู้อะเนาะ
ประมาณวันนี้มัน เราทำงานมัน
ครับครับ
มัน
ครับ ครับ
มีหอม
ได้ได้ได้ น้อยไปมีอะไรคุยกันนะคุยกันคุยกันคุยกัน
ឲ្យខាងនេះគេធ្វើចាត់
การผมเป็นรองผู้บัญชาการกองทัพเรือและก็เป็นเสนาธิการกองทัพภาคที่ 2
បាទហើយមុនគាត់នឹងមកចូលកាន់តំណែងជាមេបញ្ជាការកងកម្លាំងសុរនារីគឺបានកាន់តំណែងជាមេបញ្ជាការរងកងភូមិភាគទី4អេទី2ផងដែរបាទ
ที่กล่าวท่านฟังก็ ที่ผ่านมา
ជាដំបូងយើងខ្ញុំអរគុណណាស់ដាក់ពីការអញ្ជើញរបស់ឯកឧត្តម
ท่านเขารับตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีท่านใหม่ครับ
យើងខ្ញុំសូមអបអរសាទរយ៉ាងខ្លាំងទីនេះទាំងពីរ
ครับให้หน่วยในพื้นที่ได้พบปะกันเพื่อแก้ไขปัญหาร่วมกันนะครับ ระหว่างสนับสนุนที่3นะครับผมก็ได้ เราในคณะที่เป็นหน่วยก็จะได้แก้ปัญหาตามลำดับขั้นต่อไปครับผม
ពីព្រោះយើងមិនចង់ឲ្យមានបញ្ហាតាមព្រំដែនទេរវាងយើងប្រទេសទាំងពីរញញឹមហង
ท่านว่ายิ้มด้วยครับผม
ครับลำดับต่อไปนะครับขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสองฝ่ายนะครับร่วมบันทึก
เราจูนเอดัมดึงโบนาครับ
ครับลำดับต่อไปครับรองเสนาธิการ กองกำลังสุรนารีนะครับเปียครับ
បាទជាបន្តបាទមាន ងារសេនាធិការរងកងកម្លាំងសុរណា
ขอบคุณมากนะครับดอกไม้สวยงามมาก
ครับลำดับต่อไปนะ ครับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญกับคุณโทดึงโบนาครับ
អេដាមមានជាការសមរភូមិទិសទី1បាទ បានក៏ជូនស្រីតូអ៊ូណារិនបាទបាទអេដាមវិរៈស្នេហ៍អេគុនសើ
โอ้แล้วเราต้องถ่ายรูปได้ให้ ร่วมกันนะครับ นี่อยู่กันมานานมาก
เรามาอยู่បាទនៅជាមួយគ្នាមកយូរបាទ
แน่นอน ซึ่ง ผมเองก็รับราชการในมาเป็นเวลา จุด
ผู้บังคับหน่วย แล้วก็ทาง បាទអស់លោកមានជាការនិងសូមគោរពខាងជនច្រកបាទ។